สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามา ตอนกิ่งมะม่วงนะครับมะม่วงเป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ตอนกิ่งยากนะครับรากไม่ค่อยออกนะครับ ถึงออกก็น้อยเวลาเรานำ ไปชำใส่ถุงแล้วก็อาจจะ ไม่รอดนะครับถึงตายได้นั่นเองนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่จึงนิยมการเสียบยอดนะครับเป็นส่วนมากนะครับในการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับ ซึ่งวิธีนี้ทำให้มันได้ผลดีนะครับการเสียบยอด แล้วก็ ไม่ตายนะครับ อัตราการรอดก็จะสูง ในการเสียบยอด แต่วันนี้ผมจะมามาตอนนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกกิ่งพันธุ์ที่มีอายุประมาณหนึ่งปีนะครับถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นข้อตาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ข้อตาให้เราหั่นใต้ข้อตานะครับประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่น ให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลย หั่นให้รอบแล้วก็หั่นอีก อันหนึ่งนะครับประมาณห่างกันประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ แบบนี้เลย ผ่าตรงกลางสักหน่อย ใช้มือแกะเปลือกออกเลยครับ ผมจะเลือกตอนช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ตุ้มตอนเรา ไม่แห้งนะครับ อ่าเรียบร้อยการแกะเปลือก แล้วขั้นตอนนี้คือการขูดเยื่อเจริญนะครับให้ท่านผู้ชมขูดลงด้านล่างอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับอย่าจะ ทำให้ ตรงด้านบนมีรอยช้ำนะครับเขาจะ ไม่ออกรากนะครับ ขูดออกให้หมดเลยนะครับเยื่อเจริญ เมื่อขูดเสร็จเรียบร้อย ให้ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ เร่งรากทาบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้สำหรับผมก็คือ จะผสมใส่กับ ถุงตุ้มตอนนะครับ อย่างนี้นะครับเมื่อขูดเยื่อเจริญออกก็ ใช้ผ่าถุงตุ้มตอนนะครับ ผ่าลงไปเลย เมื่อผ่าเสร็จเราก็จะมาหุ้ม บริเวณที่เรา แกะเปลือกออกนะครับ เฉลี่ยดินให้อยู่ตรงกลางนะครับ แบบนี้เลย นำเชือกมามัดให้แน่นนะครับ เมื่อเราตอนก็ จะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับ รากของเขาก็จะออกนะครับ การตอนกิ่งมะม่วง รัดให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ ตัดเชือกออกนะครับ ปลายเชือกออกให้ ดูสวยงามนะครับ โอเค ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะมีรากแล้วนะครับ ครับกิ่งนี้ผมก็ได้ทำการตอนไว้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้ก็รอให้รากเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วค่อย ตัดไปชำใส่ถุงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หรือท่านใดมีแนวคิดที่แตกต่างก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเกษตรบ้านนา ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ